สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเพจ ชาว YouTube วันนี้ว่างๆครับผม ลำเสร็จ ประมาณ ตีหนึ่ง อยู่ที่กาชาดกาฬสินธุ์ เลยมานอน ตื่นกันเลยเจ็ดแปดโมงแล้ว กลับมานอนตื่นขึ้น มื้อแนวเฮ็ดก็ต้องถ่ายคลิปเลยนะ ต้องไปถ่ายพื้นถ่ายเจ้าของเนี่ย มื้อนี้ลำยี่โซครับ เก็บวิตรงวิธีแล้วก็สิออกเดินทางต่อ เมื่อคืนนี้พี่น้องก็หลายหลาย ชาวกสิณ มาฟังร้องฟังลำมาเที่ยวการเที่ยวงาน ขอบคุณพี่น้องที่ให้แรงเชียร์แรงใจเนาะ ถ้าเห็นเพจนี้ของจั๊กจั่นเขียว official ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กดติดตามนำแน่ คนบ่หล่อหน้าตาบ่ดีหรอกพี่น้อง คนผู้กำลำเตี้ยเขาว่า กำลังรอเวทีเขาเจ้าเก็บอยู่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ มานั่งอยู่ข้างรถบัส เมื่อย เมื่อคืนนี่ว่าลำนิดหน่อยก็เมื่อย มันโฮมกันหลายมื้อบ่มาจากกำแพงเพชร มานอนอยู่ฮอดฮอดที่ตีสอง ออกเดินทางแต่ ก่อน เทิงแดดเทิงลม จอดงอนขอนแก่นก็พร้อมกัน จังมาฮอดกสิณ ตีสองออกจากพุ่นประมาณอยู่ สี่โมงเช้า งานลำก็พอไปพอมาอยู่ใครมีงานทำงานร้อง ศิลปินผู้ไทย เดือนนี้เต็มครับ แทบสิบ่มีมื้อหยุดเลย ถือว่าโชคดี เดือนนี้เดือนหน้าก็ เดือนหน้าก็แต่ว่า เดือนมีนาเมษาเมษานี่บ่เต็ม เมษาบ่เต็ม แต่ว่าก็มีพอได้รำอยู่ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องบ่มีจักคนบ่คืนมีแต่มีแต่ไทยในเมือง แถวบ้านนอกจักไปไส เอ้อ เว้าแล้วก็หาวแล้วบัดนี้ มีสิง่วงนอนอีกแล้วบ่ เอาไว้คลิปหน้าสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ